พี่ได้ใช้เวลาทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงในการสุ่มไข่ในด่าน Cursed City มาดูซิว่าสิ่งที่พี่ได้นั้นจะมีอะไรบ้าง จะได้ cosmic สักอันหรือเปล่า จะได้ godly ตัวละครติดดาวสักตัวหรือไรอะหรือว่าหรือว่าไม่ได้อะไรเลย มารับชมกันได้ในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนจะรับชมคลิปนี้อย่าลืมครับ กดไลค์ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับ ร้าน Easy Car Store บริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตัน พร้อมรับฟาร์มสุดแจ่ม และยังจำหน่ายโค้ดแต่งตัว Roblox อีกด้วย ใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลย เอาเลยครับคุณผู้ชมครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Champions Simulator นะ ใช่ครับพี่ AFK ไปทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงจริงๆ ไม่แน่ว่าอาจจะเกินด้วยนะฮะ เพราะว่าตื่นมามันก็ยังไม่หลุดนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มมาก และทีมที่พี่ใช้ในการ AFK เนี่ย เป็นทีม Lucky นะครับ ในคลิปนี้ก็จะสอนทำทีม Lucky ด้วยแล้วกันนะ นี่ครับ ทีม Lucky ที่พี่ใช้ก็จะเป็น Lucky ทั้งหมดเลยนะครับ เจ็ด ตัว แล้วก็มี game pass ด้วยนะครับ ค่า Lucky พี่นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะฮะ game pass ก็เติมไปครบแล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าใส่ตัวละครได้อีกตัวเนี่ย ก็น่าจะเต็มเต็มเบิ่มเบิ่มคือลื่นแน่นอนนะครับ มาดูผลประกอบการกันดีกว่า เริ่มจากตัวละคร godly เลยนะครับ จะได้หรือไม่ปุ๊บ ดูสิ ได้สักตัวหรือเปล่าเนี่ย สุ่มไปตั้ง สี่ร้อย กว่าตัวนะฮะ โคตรเยอะ ไหน godly ก่อน godly หนึ่งตัวครับ สวย ได้ godly มาหนึ่งตัวแล้วคุณผู้ชม อ่ะอันนี้ ย้ายตัวละครตั้งชื่อไว้เลยนะครับ ตัวเอ้ยสองตัวสองตัว มาสองตัวตั้งชื่อไว้เลยครับห้าสามตัวทุกคน เฮ้ยมาสามตัวแล้วว่ะ สักสี่ตัวไหมตาม rate ปกติ godly เนี่ย rate ออกนะครับประมาณหนึ่งในร้อยนะครับของการที่เราสุ่มได้ mythic นะ มันต้องได้ประมาณสี่ตัวหรือเปล่าถ้าตาม rate อุ้ยเฮ้ยสี่ตัวจริง มาอีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่สี่โอ้โหเฮ้ยสักตัวสักตัวอีกสักตัวหนึ่งเลื่อนมาโอเคครับ ได้มาสี่ตัวตาม rate เป๊ะๆนะครับ จริงๆ rate หนึ่งในร้อยเนี่ยมันไม่ได้การันตีนะคุณผู้ชมก็แล้วแต่ดวงเราด้วยนะครับ บางคนสุ่มจนเกลี้ยงก็ไม่ได้ก็เป็นไปได้นะฮะ แนะนำว่าใช้ทีม lucky นะครับ ช่วยได้มากๆเลย แล้วก็มาดูซิได้ cosmic บ้างหรือเปล่า cosmic ซึบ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 เฮ้ยเอ้ย cosmic สามอันคุณผู้ชม Cursed Summoner สามครับ โอ้โหโคตรแจ๋ว แคปจอไว้เลยละกันโคตรเท่อุ้ยดวงดีสัตว์ <laughs> ไม่ได้ทั้งสามตัวเลย โอ้โห สงสัยต้องสุ่มแล้วคุณผู้ชมในคลิปนี้ไม่สุ่มไม่ได้แล้วนะครับไปเราไปสุ่มตัวละคร cosmic กันดีกว่านะครับ ขอให้ได้โกโจ เพราะว่าถ้าได้โกโจอีกเนี่ย ผมก็น่าจะทำสองดาวได้แล้วนะครับโอ้โห ถ้าได้โกโจนะแจ่มครับ บอกเลยแจ่มแน่นอนไปสุ่ม cosmic กันดีกว่านะครับซึ่ง cosmic เนี่ยมันจะได้จากการเปิดไข่นี้แหละคุณผู้ชมอยู่ที่ว่าเราจะได้หรือเปล่านะฮะมันโอกาสได้เนี่ยหนึ่งในสี่แสนในเอ่อในด่านแรกนะแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับหมายถึงมันจะได้ยากขึ้นเรื่อยๆประมาณนั้นนะครับโอเคมานี่เข้ามาสุ่มเลยใครที่ยังไม่เคยเข้ามานะฮะนี่ แล้วก็ ไปเลยคุณผู้ชมขอให้ได้โกโจสามตัวขอให้ได้ godly โกโจ นะโมนะโม ใครที่ช่วยพิมพ์นะโมคอมเมนต์ด้านล่างเนี่ยขอให้ได้ godly นะนะโมนะโมไป วันเดือนปีโยกไปแล้วไม่มีเสียงเอฟเฟกต์พี่ใส่เองก็ได้ครับเสียงเอฟเฟกต์จะได้ตื่นเต้น เฮ้ยเหมือนไป ไม่มีไม่มีทรงไม่มีแสงเลย <laughs> เงียบเลยเฮ้ยขอ godly ได้ไหมขอ godly ได้ขอ godly ได้ไหม อย่างน้อยโกโจก็ยังดีเฮ้ยโอเคกิยูได้ยูได้ยูกิยูไม่ถือว่าเกลือแต่ถ้าได้ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการเจิม ไป ขอโกโจขอโกโจออกไหมออกไหมไม่มีทรงไม่มีแสงมาเงียบๆอีกแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยสักตัวโกโจอีกสักสองตัวโกโจวิขอสองตัวได้ไหมโกโจแน่อย่างนี้ กิยูอีกแล้ว <laughs> กิยูมาอีกแล้วโหมาบ่อยเกินขอโกโจขอโกโจนะโมนะโมไปเปิดเลย แสงไม่มาเงียบมาก <laughs> แย่แล้วโคตรเงียบ เงียบจัดอะ ดูดิตัวอะไรมาทุกคน โอ้โห โอ้ โอ้ เกลือ ลาก่อนครับผมเกลือแต่อย่างน้อยเนี่ยเราได้กิยูมาสองตัวก็ถือว่า ก็ถือว่าแย่นะฮะ <laughs> ก็โอเคครับต่อไปเนี่ยพี่จะสอนคุณผู้ชมปั้นทีม lucky นะทีม lucky เนี่ยถือได้ว่าเป็นทีมที่ทุกคนต้องมีนะฮะมีเนี่ยมันจะช่วยเราเนี่ยสุ่มตัวละครระดับ mythic ออกง่ายขึ้น cosmic ออกง่ายหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่า cosmic เนี่ยมันออกยากอยู่แล้วนะครับ แต่ mythic เนี่ยออกง่ายขึ้นแบบเห็นผลเลยนะคุณผู้ชมอันนี้ lucky พี่ก็ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะครับถือว่าสุดแล้วยกเว้นแต่ว่าใส่ได้เพิ่มอีกตัวละครหนึ่งเพราะว่าเราต้องลงหอคอยนะครับถึงจะใส่ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งเนาะหอคอยชั้นเอ่อห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะใส่ตัวละครได้เพิ่มนะครับถึงสามตัวเลยผมไหวแค่ชั้นหนึ่งร้อยนะครับที่ได้ตัวละครเพิ่มนะก็สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับในการทำทีม lucky นั่นก็คือตัวละครระดับ mythic ย้ำนะครับ mythic เท่านั้นน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ ท้ายสุดนะ mythic ไปเลยนะครับ ปั้นทั้งทีเสียเหรียญทั้งที mythic ไปเลยเฟี้ยวกว่านะครับ ก็ตัวละครระดับ mythic เนี่ยเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นตัวด่านไหนก็ได้ เป็น godly หรือเปล่า แล้วแต่นะฮะ แต่แนะนำไม่ต้อง godly ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเหลือก็จัดได้นะฮะ ก็ด่านที่แนะนำให้สุ่มนะครับสำหรับใครที่แต้ม lucky น้อยๆนะครับ เป็นด่านแรก Green Planet เพราะว่าโอกาสออกตัวละคร mythic ในด่านแรกนี้ เยอะกว่าด่านอื่นแบบเห็นได้ชัด ศูนย์จุดห้าสี่ เลยนะครับ โอกาสออกโงกุลนะนะ เยอะมากนะครับ แล้วถ้าด่านอื่นล่ะ ด่านล่าสุดก็จะน้อยกว่าด่านแรกแน่นอนนะครับ ดูให้ชัดเลย นี่ครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ โอกาสออกน้อยมาก เออ น้อยมากนะครับ อันนี้ขนาดค่า lucky พี่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะ ถือว่าน้อยมากนะครับถ้าค่า lucky น้อยเนี่ยมันยิ่งน้อยตามนะครับคุณผู้ชม เราจะต้องใช้ตัวละคร mythic ถึง สี่ ตัวตัวเดียวกันด้วยนะครับในการที่จะปั้นตัวละครอ่า lucky หนึ่งตัวนะครับ ปั้นยังไง ตอนแรกนะครับเราจะต้องมีอันนี้ก่อน มีอันนี้ มีเครื่อง machine นะครับ เครื่องนี้ เครื่องนี้เนี่ยปลดล็อกได้ในด่านอ่าในด่านนี้ Demon Forest นะครับอ่าทำ quest เปิดตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับเมื่อทำ quest เสร็จแล้วก็จะมีเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้เนี่ยใช้ในการทำดาว และใช้ในการย่อยเพื่อหา essence นะครับ essence เนี่ยใช้เป็นอุปกรณ์แล้วกันนะครับในการทำดาวเนาะ essence ก็จะได้จากการย่อยตัวละคร mythic นะครับ ถ้าจะทำตัว mythic แล้วก็ถ้าทำตัว rare ก็ก็ต้องย่อย rare นะคุณผู้ชม เพราะว่ามันมีระดับของมันอยู่นะครับ อันนี้ Mystic Essence นะครับอ่า Legendary Essence Epic Essence แม้แต่ Cosmic Essence ก็มีนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ Cosmic Essence ก็ต้องย่อยนะคุณผู้ชม ย่อยหนึ่งตัวเนี่ยก็จะได้ ห้า Essence นะครับ เราจะต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่ดูแป๊บหนึ่งนะ ใช้ทั้งหมด หกสิบ Essence นะครับ นั่นหมายความว่าเราจะต้องใช้ตัวละคร mythic ทั้งหมด สิบสอง ตัวในการย่อยนะครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวพี่จะสอนตั้งแต่วิธีการย่อยเลยละกัน ก็กดเลือกตัวละครครับที่เราไม่ใช้นะ เลือกไปเลยครับ แล้วก็ย่อย กดตรงนี้ อันนี้ ห้า อันนะครับ อ่า สิบ สิบห้าและเมื่อเราย่อยเสร็จแล้วนะครับ จน Essence เนี่ยมันครบแล้วนะครับคุณผู้ชม ครบ หกสิบอะนะ ก็ให้มาที่เครื่องนี้เครื่องซ้ายนะครับ เครื่อง Ascension หนึ่ง แล้วก็เลือกตัวละครได้เลยนะครับ อยากให้ตัวไหนเป็นตัว lucky นะครับ หรือว่าอยากทำดาวตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นไปได้เลยนะครับ พี่จะใส่ godly ไปเลยละกันนะคุณผู้ชม แล้วแต่นะใส่ตัวละครอะไรก็ได้นะครับ ที่อยากทำนะเป็น mythic ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวละครเดียวกันนะครับ ใส่ไปเลย นี่ หนึ่งดาวประมาณนี้มันจะมีแถบสีฟ้านะครับถ้าทำหนึ่งดาวแล้ว ต่อไปครับสองดาว ที่ทำสองดาวเนี่ยเพราะว่าเราจะได้ใส่ถึงสองนิสัยนะครับมันจะสุดกว่านะคุณผู้ชมสองนิสัยเนี่ยทำได้แค่ตัวละคร mythic แล้วก็ cosmic นะครับณตอนนี้นี่ครับอันนี้คือหนึ่งดาวเนาะทำเป็นสองดาวครับเลือกแล้วก็เอาตัวละครมาใส่ครับผมตัวละครเดียวกันนะตัวละครไม่เหมือนกันไม่ได้นะครับเดี๋ยวใส่ให้ดูนี่เห็นไหมมันจะเป็นแถบดำๆนะครับก็ใส่ไปเลยครับปึ๊บเรียบร้อยเห็นไหมอันนี้คือมีปีกค้างคาวนะครับเป็นสองดาวแล้วนะครับผมและเมื่อเราทำปีกค้างคาวเสร็จแล้วนะครับหรือว่าสองดาวนั้นให้เรามาตรงนี้มาตรงนี้นะครับมาสุ่มนิสัยนิสัยที่เราต้องการนะครับในทีม lucky นั่นก็คือนิสัยอันนี้ นี่ใส่นี้นะครับ หมวกเอ่อหมวกใบ clover นะครับ แล้วก็เป็นอันนี้นะครับ lucky นั่นเองนะครับคุณผู้ชม lucky สามนะ โอเค ตามนี้นะครับ สองอันนี้เท่านั้นนะ แล้วก็สุ่มนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ auto reroll ติ๊กไปได้เลยนะครับ lucky สามอ่าติ๊ก collector สามไว้ด้วยนะครับ เผื่อใครจะทำทีม drop ไปด้วย นี่ทำคู่กันไปได้เลยนะครับ แล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม จนกว่าจะได้ ถ้าดวงดีสุ่มไม่กี่ทีก็ได้แล้ว ก็ตามนั้นแหละคุณผู้ชม โอเค ประมาณนี้แหละสำหรับการทำทีม lucky แล้วก็สรุปผลการ เอ เอฟ เค สุ่มนะครับ ก็เกลือ เกลือเลย ไม่ได้โกโจเลยนะครับ <laughs> โอเค โอเค ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกันกดไลค์ด้วย ถ้าชอบมากๆ ฝากกันกด sub ด้วยนะครับ และใช่แล้วในคลิปนี้ไปละ จู้ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ